ไข่ดาวให้ลูกสาวไข่แฝดค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนๆซื้อมาแล้วไข่มันแตกเนาะ ก็เลยต้องเอาใส่ท้ายรถมาแล้วมันแตกอ่ะเนาะแตกเยอะเลยก็เลยต้องทำค่ะ ทำเมนูอะไรดีเนาะ นี่นี่นี่จะคั่วไข่ คั่วไข่ใส่ต้นหอม คั่วแบบอีสานบ้านเฮา ไข่แฝดอ่ะ ไข่แฝดเยอะเลยค่ะนี่นี่แฝดหมดเลยเนี่ย เนี่ยสองลูกนี่นี่อีกนี่อีกนี่อีกเสียดายมันแตกอ่ะเพื่อนๆ เสียดายเนาะ ให้ดูนะนี่นี่ใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มาดูกันว่าใบนี้มันจะแฝดไหมโอเคไหมนะคะ แล้วมาดูกันเลยเราต้องแตกค่ะ แต่ว่ามันแฝด เห็นไหมแฝดจริงๆค่ะแฝดใบนี้มันก็แตกนะ มาทายกันว่ามันจะแฝดไหมนะคะ แต่ว่าแฝดนะคะมันใบใหญ่มากเลย ดูแฝดอีกแล้วค่ะ ว้าว ไข่แฝดเต็มเลย เสียดายมันแตกเลยพี่น้องเปลือกบางมากค่ะ เปลือกบางมากเอาใส่ท้ายรถมอไซค์มามันเลยแตก